สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่สุคนจ้า มื้อนี้พ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาแซ่บ มื้อนี้แม่ชบาพามากินปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มแล้วก็ตำบักหุ่ง ปลาทูเค็มเฮ็ดเองเด้อจ้า ปลาทูเค็มเฮ็ดเองแล้วก็ตำบักหุ่ง กับมื้อนี้ตำแบบบ้านๆ ตำบ่ใส่บักนาว ตำใส่แต่บักขาม บักขามเปียก มื้อนี้อยากกินแบบคือจั่งบ้านเฮาแหม คือจั่งบ้านเฮา สมัยแต่กี้ โอ้ย น้ำลายแตก สมัยแต่กี้ที่แบบว่า สมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายายที่เขาเจ้าตำแบบ ตำง่ายๆ กินง่ายๆ แหม ปลาทูเค็มมัน กินก่อนนะจ้ะ โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ก่อนสิไปกินจ้า ฝากติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ชบานำแหน่เด้อจ้า เอาเว้าต่อบัดนี้ ก่อนสิกิน <laughs> สมัยแต่กี้เนาะ สมัยปู่ย่าตายายเฮาที่ว่า เขาเจ้ากินง่ายๆ กินหยังก็ได้ กินแต่ผักแต่ปลาหยังซี้แหม หาปลานำหนอง นำห้วย ปลาทูมันถูก ตัวละ 100 แพ็คหนึ่งมีห้าตัว แพ็คละ 500 แหม ก็เลยเอามา เอามาเฮ็ดปลาทูเค็มกิน คิดอยาก หากินบ่ได้ดอก อยู่ญี่ปุ่นน่ะ ยาก อยากกินหยังก็เลยเฮ็ดเอา อันนี้น้ำชาจ้ะ ตำบักหุ่งกะแซ่บๆ ใส่แต่ปลาแดก บ่ใส่น้ำปลา ตำคือบ้านเฮาเลย แซ่บหลาย บ่ายโมง ชบากับพ่อนอนแล้วจ้ะ พ่อเข้ากะ มื้อนี้ยำง่ายๆ ยำใส่บีบบักนาวลง แล้วก็ต้นหอมโรย ตะไคร้โรย แล้วก็พริกโรย ง่ายๆ โอ้ย สมัยแต่กี้เนาะ อันเนี้ย เมนูเนี่ย พ่อกับแม่บ่มีเงินเนาะ พ่อกับแม่ชบาเลย ตายายชบา ว่าบ่มีเงิน ครอบครัวจนหลายเด้แต่กี้ แต่กี้บ่ค่อยมีเงิน บ่มียามใดก็ไปซื้อปลาทูเค็มอยู่ร้านล่ะ ตัวละจักบาท แต่กี้บ่แพง ซื้อมาปิ้งแหม ปิ้งห่อใบตอง บีบบักนาวลง แล้วก็หอม กระเทียม บ่ได้เอากระเทียมมากินกับ แซ่บแซ่บ แต่กี้พากันทุกข์ยากหลายเนาะ เงินจะกินข้าวก็บ่มี มันแท้ยามลงนา พ่อกับแม่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานก่อสร้าง บัดทีนี้ลูกก็เรียนหนังสือเนาะ แต่กี้เนาะ ยามลงนาสิบ่มีไผเฮ็ดเด้ เพราะว่าพ่อตู้แม่ตู้นี่เฒ่าแฮงแล้ว พ่อกับแม่ก็ต้องมาเฮ็ด พ่อไปแม่ไปเฮ็ดงาน บัดนี้อยู่กับพ่อตู้แม่ตู้แหม ตากับยายแหม แต่น้อยๆ นะ ยามฮอดยามเอากล้าจั่งซี้ ไถฮุดจั่งซี้ พ่อกับแม่ก็สิมา โอเค พอมาแล้วบ่มีไผหาเงินให้เด้ เงินที่มีอะมันก็เบิดแม่นบ่ พ่อกับแม่ก็ไปซื้ออันนี้ล่ะ ซื้อปลาทูเค็ม มื้อใดบ่มีแท้ๆ ซื้อปลาทูเค็มมาปิ้งสู่กิน แซ่บหลาย สองตัวอิ่มเบิดบ้าน พ่อแม่ ตายาย น้องผู้หนึ่ง แล้วก็แม่ชบา หกคนเอา ตอนนี้มีแต่พ่อกับแม่ ตากับยายเสียเบิดแล้วจ้ะ แซ่บหลาย แต่กี้เด็กน้อยเนาะ กินหยังก็แซ่บ ช้อนตก ยามใดยามนั้นได้กินอะ ยามดำนา ยามเกี่ยวข้าวเนี่ย พ่อกับแม่สิได้มาเฮ็ด เพราะว่าจั่งสิบ่ได้ซื้อข้าวกิน แซ่บแฮงค่ะบัดนี้ เอ้า แม่ชบากะนอนนา พาไปเที่ยวนอนนากับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ค่อยไปได้เที่ยวแหม ยามดำนา ยามหยังขึ้นหยังแล้วกะขึ้นโลด แล้วกะเฮ็ดแนวกิน กินข้าว อาบน้ำนอนใช่ไหม ค่อยไปเที่ยวยาก เพิ่นก็พากันนอนนา แม่ชบากับน้องก็ไปนอนนานำ อากาศดีคัก ข้างๆ นี่เป็นแม่น้ำ ยามนาบ่ ยามดำนาน้ำก็สิขึ้นบ่ เหลียวไปน้ำเต็ม ข้างนี้ก็สิเป็นทุ่งนา เหลียวไปกะต้นกล้าต้นหยัง โอ้ย เขียวขจี ยามมื้อแลงเขียดจะนาฮ้องแอบแอบแอบอยู่ โอ้ย จะแม่นดีแฮง ดำนาเกี่ยวข้าว เฮ็ดเบิดซุอย่าง เฮ็ดแต่น้อย เปิดเฟซบุ๊กเข้าไป เคยเห็นบ่ ที่เขาเจ้าแชร์รูปที่ว่า ทุ่งนาสีเขียว นึ่งข้าว ดังไฟนึ่งข้าว ควันอายควันหม้อข้าวน่ะขึ้นห่วยๆ ปิ้งปลาปิ้งหยังอะแหม ที่เขาเจ้าแชร์ในเฟซบุ๊กประมาณว่า หยังล่ะ แบบอีสานบ้านเฮาจั่งซี้นะ เออ จั่งซั้นละ แม่ชบาพ้อมาเบิดละ บ่เคยอายที่เกิดมาจนนะจ๊ะ บ่เคยอายที่ได้เฮ็ดนา มีแต่ภูมิใจ ภูมิใจที่รูปที่เขาเจ้าแชร์มา ที่เขาเจ้าใฝ่ฝัน ที่เขาเจ้าอยากได้อะ แม่ชบาเคยได้รับมาแล้ว ดีแฮง อาบน้ำส้าง กินน้ำส้าง กินน้ำฝน สมัยแต่กี้นะ ดีหลาย มันกินบ่แล้วเนาะ น้ำเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับตัวตามบ่ กินน้ำ ซื้อน้ำหยังอะ มันก็สะอาด อันนั้นน่ะ มันคือความสุข เขียดตะนา ยามมันหลายๆ ซี้ ไปซ่อนเขียดตะนา เขียดกุ้ง ซ่อนปลาซิวมาหมกกิน หมกแล้วผักอีตู่ แซ่บ ยามนาเนี่ย ตอนที่ว่าปรุงอันนี้อยู่ ตอนที่ว่าทอดออกมาแล้วมาปรุง ภาพในอดีตแล่นยาวๆๆ มา พอภาพมันแล่นมาเสร็จ ก็รู้สึกมีความสุขเด้อ ความจน มันเฮ็ดให้เฮาดิ้นรนเด้ คันเฮาบ่หยังล่ะ บ่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ว่าเอาความจนตรงนั้นน่ะ มาเป็นแรงผลักดันน่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮามีความหวัง มันจะเฮ็ดให้เฮามีพลังในการใช้ชีวิตไปมื้อๆ มันก็เลยเฮ็ดให้แม่ชบามาอยู่ตรงนี้ล่ะ มาอยู่ญี่ปุ่น ย้อนความจน ความอยากให้ครอบครัวสุขสบาย ก็เลยยอมที่สิมาอยู่ มาเฮ็ดงานไกลบ้าน ก็เลยได้มาอยู่นี่จ้ะ อยู่ญี่ปุ่น แซ่บ อันนี้บ่เค็มอยู่เด้ แต่ว่าแม่ชบาเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำหลายๆ น้ำ ล้างน้ำผ่านหลายๆ น้ำ แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาทอด แซ่บ ตอนทอดแอบโรยผงชูรสไปหน่อยนึง ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าของเด้ ที่ได้เคยอยู่แบบบรรยากาศแบบนั้น ถือว่าโชคดี ที่ได้รู้ว่าชีวิตแบบนั้นมันดีจั่งใด นอนยามคืนแบบกบเขียดฮ้องแอบแอบ อบอบ อึ่งอ่างก็อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง ยามมื้อเช้า กินข้าวแล้วแล้ว พ่อพายเรือไปส่ง ถ้าเจ้าเฮาย่างไปเอง บ่มีจักรยานนี่ก็ยังว่าทุกข์เนาะ จักรยานก็บ่มี ย่างไปโรงเรียนประมาณ 3 กิโล ถ้าส่วนย่างไปทางตรงเนี่ย มันก็สิได้อ้อมได้หยังแม่นบ่ แต่ถ้าเฮาขี่เรือไปเนี่ย มันก็สิตรง อ้อมกับตรง เวลามันก็สิต่างกัน พ่อก็ย้านลูกบ่ทันโรงเรียนเนาะ ก็พายเรือ พาลูกไปส่ง แต่บ่แม่นส่งโรงเรียนเด้ ส่งทางสิเข้าหมู่บ้าน ให้ลูกย่างไปเองยามนั้นน่ะ นั่นล่ะ ยามมื้อเช้า มื้อใดฝนตกบ่ต้องเว้าถึงเด้อ อันกระโปรงนักเรียนน่ะแดงเบิด <laughs> มันดีด <laughs> ถนนน่ะหินแห่ ถนนขี้หินแห่ บัดทีนี้ เด็กน้อยเนาะ จักดีดจักบ่ดีดละ เกิบคีบตะกี้ <laughs> เกิบคีบดาวเทียม มันค่อยทน เกิบคีบดาวเทียมย่างไปดีดตับตับตับแดงเบิด น้องเสือน้องยำ ยามวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้ย ม่วนหลายหลาย หาจับตั๊กแตน หาจับตั๊กแตนกับน้อง จับตั๊กแตนเก็บหอย ไฮ่นา หอยนา บางเทื่อเด้อ ไฮ่นามันมีแมงจีซอนแหม สมัยแต่กี้ โอ้ย มันดีคัก พ่อก็คาดนาไปเนาะ พ่อก็คาดนาไป บัดนี้แมงจีซอนมันขึ้นนำหลังอะแหม คือจั่งเฮาไปย่ำ เคยย่ำแมงจีซอนบ่ จั่งซั้นล่ะจ้ะ มันสิขึ้นมานำหลัง มันสิขึ้นมานำหลังรถไถ มัน โอ้ย แล่นเก็บม่วนเนาะ น่าสิย้อนเวลากลับไปได้เนาะ มื้อแมงจีซอนบ่มีแล้วจ้ะ เขาจะไปก้านเอาไหม ผักนี่ก็เกะกะคักเนาะ ไปก้านมาขายเบิด บัดทีนี้ เวลาฮอดยามดำนาดำหยังอีกจริงๆแล้วน่ะ มันเลยบ่มี มันเลยอึดอยาก มีก็มีน้อยๆ มีบ่พอได้ พอสิคั่ว บ่เฮ็ดหยังหรอกเสาร์อาทิตย์ สิงสถิตอยู่นา ขนมก็บ่ได้กิน ก็ยังว่าทุกข์ยากเนาะ คนทุกข์ก็ทุกข์อีหลีเด้ แต่ว่าแม่ชบาบ่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตเจ้าของเด้อ บ่เคยรู้สึกว่า เอา คือเกิดมาทุกข์ยากแท้ มีแต่คิดว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิพาครอบครัวออกไปจากจุดนี้ได้ คิดอยู่น่ะ คิดแต่น้อย เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเฮ็ดให้พ่อแม่สบาย เห็นพ่อแม่ลำบากแหม เห็นพ่อลำบาก เห็นแม่ลำบาก โอ๊ย ดำนา คันไผเคยดำนานี่สิรู้ว่ามันเมื่อยปานใด ก้มอยู่เบิดมื้อ ก้มตั้งแต่ลงจนฮอดเที่ยง กินข้าวแล้วก็ฟ้าวลง ย้านบ่แล้วทันหมู่ ย้านนาข้างๆ นาหยังเขาเจ้าแล้วก่อน หั้นล่ะ ก้ม แรกๆ นี่ขานี่ปวด หลังนี่ปวด โอ๊ย ดำนาจนใหญ่นะ มาดำแข่งโลดเด้อ <laughs> มาดำแข่งแม่ชบา บ่มีไผแข่งได้ดอก เป็นเซียนดำนานะ ดำคักหลาย พอเห็นเขาลำบากกันบ่ อันละ แม่ชบาก็คิดแต่น้อยเลย เฮ็ดจั่งใดค่อยสิให้ครอบครัวอยู่สุขสบายขึ้น เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเอามาน้อยเนื้อต่ำใจ มันก็เลยมีแต่เวลาคิดแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด แล้วก็ใช้ชีวิตไปแบบม่วนหัวไปจั่งซี้ เขาว่า อันนี้เขาว่า คันสมองเฮาคิดหาคำตอบว่า เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด แบบ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดแล้วน่ะ คันสมมุติว่าความคิดเฮาคิดว่าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด สักมื้อหนึ่งสมองมันสิหาคำตอบให้โดยอัตโนมัติ อันนี้อ่านหนังสือมาเด้อจ้ะ ถามว่าแม่นบ่ มันก็น่าสิแม่น เพราะว่า คือจั่งแม่ชบาเห็นบ่ ด้วยความว่าคิดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด จนเรียนจบจนใหญ่ ค่อยจั่งคิด ค่อยจั่งมาพ้อว่า เออ มา ลองมาต่างประเทศเบิ่งค่ะ คือกัน ลำบากแต่น้อยเฮ็ดให้เฮาบ่ย้านความลำบาก ย้านความลำบาก ย้านอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดให้เฮาสู้บ่ถอยแหม ความลำบากแต่น้อยอะ ยาวเนาะแม่ โอ้ มื้อนี้คือเว้าดูแท้ คลิปยาวคัก ไปแล้วจ้า คลิปยาว คลิปยาวคักละ มื้อนี้ฝอย ฝอยถึงอดีต คันเว้าเรื่องอดีตนี่เว้าจั่งใดก็บ่จบ เว้ายามใดก็คิดพ้อยามนั้น เว้ายามใดก็ม่วนยามนั้น แต่เว้าบ่เซา เว้าได้อยู่เบิดมื้อ สองมื้อสามมื้อเป็นอาทิตย์ก็เว้าได้ คันเว้าถึงอดีตนี่ อดีตมันก็เป็นอิหยังที่ผ่านมาหลาย จนตอนนี้แม่ชบา 33 34 แล้วแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยหลายนะ มันก็เลยยาว ไปแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจจ้า ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่ชบานำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ